忍者服部半蔵ただいま参上。山を飛び谷を越えこちらの町へやってきた。วันนี้เสนอตอนคุณตำรวจจอมเฟื่อฟ้าขอรับนิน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 
อืมหืมหืมตรวจตราความปลอดภัย เอ๊ะหน้าตาแบบนี้คุณคุณนะเนี่ย ใครกันล่ะเนี่ยโอ้โอ้โห เป๊ะเลยไอ้ยนี่มันคนร้ายที่ถูกออกหมายจับนี่ หยุดนะบอกให้หยุด ยังยังบอกให้หยุดไม่หยุดไอ้ยอ๋อโอ้ยเจ็บ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอ่ะอยู่นี่ฮะคนร้ายหายไปอ้าวไปไหนแล้วเนี่ยมาโทษหนีไปได้กางเกงหลุดซะอย่างนั้นนี่นี่ เอาเย้ยไปไหนเนี่ย เอา
ค่ะการ์ตูนสนุกไหมคะเด็กๆดูกันเพลินเลยใช่ไหมคะวันนี้เจอกับคุณครูอุมาพรคุณครูปวีนานะคะและคุณครูก็มีพี่นินจามาด้วยค่ะเด็กๆวันนี้นะคะพี่นินจาเนี่ยจะมาให้ความรู้เด็กๆเกี่ยวกับหน่วยบุคคลที่ควรรู้จักนะคะในชื่อเรื่องว่าหน้าที่ของอาชีพต่างๆนั่นเองนะคะเด็กๆเด็กๆของคุณครูพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะถ้าพร้อมแล้วไปเจอกับพี่นินจากันเลยค่ะ
สวัสดีครับ พี่นินจาจะพาเด็กๆไปรู้จักอาชีพต่างๆ คุณหมอ ศึกษาโรคภัย คนไข้ป่วยมา ผ่าตัดฉีดยา รักษาชีวิต โอ้โห คุณหมอใจดีจริงๆเลยครับ ชาวนาปลูกข้าวทำนา ทนล้าแดดฝน หยาดเหงื่อท่วมท้น ทุกคนได้กิน โอ้โห ชาวนาขยันและอดทนมากๆเลยนะครับ ทหารเป็นรั้วของชาติ องอาจหาญกล้า ปกป้องประชา ใครมารุกราน ทหารเข้มแข็งอดทน เท่จริงๆเลยครับ ตำรวจเป็นผู้พิทักษ์ ปกปักรักษา จับโจรปล้นฆ่า ประชาปลอดภัย ว้าว สุดยอดมากเลยครับ คุณครู สอนอ่านสอนเขียน ให้เรียนวิชา สอนทำจรรยา นำพาสิ่งดี ผมรักคุณครูมากที่สุดเลยครับ นักบิน ขับเครื่องบินวน อยู่บนเวหา ส่งผ่านน่านฟ้า ไปมาเร็วไว ว้าว เท่เท่สุดๆมากเลยครับ นักดับเพลิง เกิดอัคคีภัย ยามใดเรียกใช้ เพลิงสงบได้ ปลอดภัยประชา กล้าหาญมากๆเลยนะครับ พ่อครัว เชี่ยวชาญอาหาร ชำนาญปรุงรส สะอาดใหม่สด จานโปรดรสดี อืม รู้สึกหิวขึ้นมาเลยครับ ตอนนี้เด็กๆได้รู้จักอาชีพต่างๆกันแล้ว เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ
อาชีพแรกนะคะ นั่นก็คืออาชีพ คุณหมอนั่นเองค่ะ คุณหมอนะคะ มีหน้าที่ รักษาผู้ป่วยค่ะ แล้วก็มี พยาบาลนะคะ เป็นคนคอยดูแล คนไข้นะคะ ช่วยคุณหมอด้วยค่ะ
ได้ยินเสียงนี้แสดงว่ารถใครกำลังมาคะเด็กๆ รถของตำรวจแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้คุณตำรวจกำลังไปไหนคะเด็กๆ ไปปราบโจรผู้ร้ายนั่นเองนะคะ
อาชีพต่อมานะคะ อาอาชีพนี้เด็กๆต้องรู้จักแน่ๆเลยค่ะ นั่นก็คือคุณครูนั่นเองนะคะ คุณครูมีหน้าที่ สอนหนังสือค่ะ เหมือนกับตอนนี้นะคะ ที่คุณครูเนี่ยกำลังสอนหนังสือให้ความรู้กับเด็กๆอยู่ค่ะ
อุ้ยเสียงอะไรคะเด็กๆ น่ากลัวจังเลยใช่ไหมคะ แต่เด็กๆไม่ต้องกลัวนะคะ เสียงนี้เป็นเสียงระเบิด แต่ว่าเรามีใครเอ่ยมากับรถถัง ทหารนั่นเองนะคะ ไม่ต้องกลัว เพราะเรามีทหารเนี่ยปกป้องบ้านเมืองอยู่นะคะ
เอาละค่ะ เด็กๆจ๋า เด็กๆเนี่ยได้รู้จักหน้าที่ต่างๆของอาชีพกันไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่นินจาฝากเกมมาให้เด็กๆเล่นด้วย ชื่อเกมว่า
อะไรเอ่ยไม่ใช่ของฉัน
หมายความว่า อะไรที่ไม่ใช่ของเรานะคะ เราก็ไม่ต้องเอามานะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพแรกกันเลยค่ะ ภาพนี้นะคะ นั่นก็คือตำรวจนั่นเองนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่า ตำรวจในเวลาที่เขาไปปราบโจรผู้ร้ายเนี่ย สิ่งใดหรืออุปกรณ์ใดที่เขาไม่ได้ต้องเอาไปนะคะ ลองคิดดูนะคะเด็กๆ ติ๊กตอก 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 คิดออกหรือยังคะเด็กๆ ถ้าคิดออกแล้วมาดูพร้อมกันนะคะ ว่าจะใช่สิ่งที่เด็กๆคิดหรือเปล่า นั่นก็คือ เข็มฉีดยานั่นเองค่ะ
ไปดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ เด็กๆใครคะ คุณครูนั่นเองนะคะ เด็กๆเด็กๆสังเกตดูสิคะว่า คุณครูเนี่ยไม่ต้องใช้อะไรในการสอนหนังสือ หรือว่าให้ความรู้กับเด็กๆนะคะ สังเกตแล้วก็คิด นับหนึ่ง นับสอง นับสาม คิดได้แล้วยังคะ เก่งมากเลยค่ะ คุณครูไม่ต้องใช้ปืนนะคะ ในการสอนหนังสือหรือให้ความรู้กับเด็กๆนะคะ
ภาพต่อไปนะคะ นั่นก็คือ พยาบาลนั่นเองค่ะ ในเวลาที่พยาบาลจะต้องช่วยคุณหมอดูแลคนไข้ อุปกรณ์ใดหรือสิ่งของใดคะ ที่พยาบาลไม่ต้องใช้ เอ๊ คิดคิดคิด แล้วก็คิดคิดคิด คิดได้หรือยังจ๊ะ เอาล่ะ ไปดูคำตอบพร้อมกันเลยนะจ๊ะ ว่าจะใช่สิ่งที่เด็กๆคิดไว้หรือเปล่า เก่งมากๆเลยค่ะ พยาบาลเนี่ยไม่ต้องใช้เคียวในการดูแลคนไข้นั่นเองค่ะ
เด็กๆได้รู้จักอาชีพต่างๆแล้ว อย่าลืมตั้งใจเรียนให้ดี โตขึ้นจะได้ทำอาชีพที่เราอยากเป็น วันนี้พี่นินจาขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
เอาละค่ะ เด็กๆจ๋า วันนี้คุณครูปวีนา แล้วก็คุณครูอุมาพรนะคะ ได้มาให้ความรู้กับเด็กๆ เกี่ยวกับหน้าที่ของอาชีพต่างๆแล้วนะคะ แต่ในหน่วยของ ทุกคนที่ควรรู้จักเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้เด็กๆเนี่ยติดตามการสอนจากคุณครูท่านอื่นต่อไปนะคะ สู้ๆนะคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ